ทันไหมคะ
มาฟัง cover
ทันไหมคะ
ดูยูทูบทั้งนั้นเลยค่ะพี่นัท
โอ้โฮไม่ทันเลย
พร้อมนะไปจ้า
<chuckles>
อ้าว
พี่แคทไป
อันนี้
พี่นัทคะ
เลยจ้า
ยาวมากเลยชอบ
เรื่องไอ้กรณีค่าตัวนี้ยังไง
อะไรคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะพี่นัทหลังจากแถลงข่าววันนั้นค่ะ
อืม
ก็ยังเงียบอยู่นะคะทางนู้นก็เราก็พยายามติดต่ออยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรอะนะคะ
อืม
ก็มีคุยกับน้องๆหลังจากนี้ก็คุยกันแล้วก็น้องๆก็ คือเราก็ได้ช่วยในส่วนบางส่วนไปอันนั้นคือแบบส่วนตัวของเราเองอะค่ะก็ช่วยในเรื่องแบบให้น้องได้มีอะไรแบบมีค่าขนมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแต่ละคน
อืม ค่ะ อา ค่ะแสดงว่าน้องๆ
ก็ให้
พี่นัท
นักแสดงมี
เขาไป
spare ออกไปก่อน
ติดต่อเรากลับมาใช่ไหมคะพี่
คือติดต่อกันตั้งแต่ต้นแล้วค่ะคือคุยกันแล้วจนน้องเขามีความเข้าใจแล้วว่า
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะแล้วเราก็เหมือนกับแบบเราก็ไม่อยากจะเพิกเฉยอะค่ะคือถ้าน้องเขาเดือดร้อนอะไรเราก็พยายามจะช่วยเขาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนแบบคือทางนู้นยังไม่ได้มีอะไรตอบกลับมาเหมือนกับแบบแต่น้องเขาก็เดือดร้อนอยู่อะนะคะเราก็เหมือนก็ไม่ได้อยู่เฉยก็ยังแบบรู้สึกว่าอยาก
อืม อืม เออ
จะช่วยอะไรเขาได้ในบางส่วนก็ช่วยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สำรองออกก่อนเยอะไหมคะพี่นัท
อืม
ก็ประมาณหนึ่งค่ะก็รวมๆก็ทั้งหมด5-6คนค่ะ
อืม เออน้องๆนี่พอใจในส่วนความช่วยเหลือของเราใช่ไหมคะพี่นัท
ต้องถามน้องๆจริงๆก็ส่วนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งค่ะ
ได้ถึง 50%ของเงินที่เขาต้องได้ไหมคะ
อ๋อไม่ถึงหรอกค่ะไม่ถึงค่ะ
อืม
คือช่วยเราก็ช่วยเท่าที่เราสามารถ
ก็ ใช่ค่ะก็ให้เขาอย่างน้อยให้เขาประคองแบบ
อืม
รายเดือนของเขาอะนะที่เขาต้องมีค่าใช้จ่ายอะนะคะเราก็แบบเออช่วยน้องเพราะว่าก็คนทำงานเหมือนกันน่ะค่ะแต่ว่าในส่วนอื่นๆก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน่าจะภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ยแหละค่ะก็จะต้องสรุปให้เร็วที่สุดแล้วอะค่ะ
อืม อา อืม
จริงๆน้องเขาเข้าใจไหมพี่นะเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
อืม เข้าใจ ค่ะน้องเขาเข้าใจแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าอยากเขาก็อยากจบเร็วๆอะเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ลงตัวว่าทางนู้นก็ยังเงียบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคถ้าอย่างเงี้ยเราก็สำรองอะไรไปก่อนได้ก็ทำไปก่อนค่ะ
อืม หลายคนก็เลยมองว่าเหมือนแบบตอนที่พี่นัทแถลงข่าวกับพี่อั้มมันดูเหมือนเราอาจจะใจดีเกินไปที่ไม่ดำเนินคดีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็เลยเขาเลยชะล่าใจไปอะไรอย่างเงี้ยพี่
นัทจ๋าเงินที่
ก็ไม่แน่ใจอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็คิดว่าทุกอย่างมันก็ต้องทำไปตามเอกสารนั่นแหละนะคะคือเอกสารที่อะไรที่มันถูกต้องมันก็คือถูกอยู่ดีแต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งเพราะจากตรงนั้นมันก็ไม่ได้นานมากเนาะว่าวันเวลายังไปได้แค่อาทิตย์2อาทิตย์เอง
อืม อืม อืม
นัทจ๋าเงินที่ช่วยน้องๆไปนี่เป็นเงินส่วนตัวนัทเองหรือเงินของส่วนของบริษัท
ค่ะ เงินส่วนตัวค่ะ
พี่นัทเอาเงินส่วนตัวของนัท
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
พี่นัทคะมีข่าวว่าพี่นัทเปลี่ยนทีมที่มาดูแลน้องใหม่หมดเลยหมายถึงใหม่
อ๋อไม่เกี่ยวไม่มีการเปลี่ยนทีมอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าแค่ในเรื่องของเหตุการณ์น่ะค่ะก็คือตอนเนี้ยมันก็เหมือนกับว่ารอ
อืม
รอทุกอย่างให้เขาติดต่อกลับมาแบบคุยให้เคลียร์ว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่จบสักทีนึกออกเปล่าคะแต่เราอะยืนยันว่าเรามีข้อมูลของเราแบบนี้เรามีเอกสารถูกต้องแล้วก็ยังไม่ได้มีการตอบกลับอะไรตรงเนี้ยแต่ก็คุยตามอยู่ค่ะ
อืม อืม พี่นัทจ๋าอย่างที่พี่นัทบอกว่าภายใน2อาทิตย์จะให้จบนี่คือมันเป็นตามข้อกฎหมายหรือที่เราแบบตั้งเป้าตั้ง deadline ไว้คะพี่
ก็ไม่อยากจะให้มันนานไปกว่านี้นะคะก็คือถ้าจบได้ภายในเดือนนี้มันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเป็นไปได้เราก็ไม่อยากให้น้องเขาต้องแบบรอไปอีก1เดือนมันก็หมดไปอีก1เดือนมันก็เหมือนเขาก็ต้องใช้จ่ายอะค่ะ
อืม อืม อืม
ตอนนี้ละครก็ยังถ่ายทำอยู่ต่อเนื่อง
ตอนนี้ยังมีการปรับเรื่องของบทเรื่องอะไรต่างๆนะคะแล้วคือเราก็ดำเนินการของเรานะคะในเรื่องของงาน process เราก็ทำอยู่แต่ว่าก็ต้องนี้ก็ต้องให้ช่องพิจารณาด้วยอะค่ะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็อยู่ที่ทิศทางของช่องด้วยค่ะ
มันทำให้ชะงักไปไหมคะเพราะว่าทางทีมนักแสดงบางคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังรอเพราะว่าเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมันทำให้แบบดำเนินการต่อไม่ได้หรือเปล่า
ค่ะก็เป็นไปได้นะคะคือจริงๆมันก็มันไม่มันขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยเนาะแบบมันหลายๆเหตุการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแบบว่าก็ต้องให้ทางก็ต้องมาสรุปกับช่องอีกทีหนึ่งเหมือนกันน่ะค่ะก็รอติดต่อ
อืม
แต่มันก็ส่ง
มาอยู่
พี่นัทคะมีการกระแส
ผลกระทบเหมือนกัน
อีก2ตอนที่เหลืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ค่ะ
แล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือตอนนี้นะยังไม่อยากจะตอบแบบนั้นนะคะคือขอข้อสรุปอีกทีหนึ่งจากช่องด้วยนะคะคือทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นที่เราเราเป็นแค่ผู้ผลิต
อืม
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องให้ทาง ก็ต้องมีการพูดคุยกับทางช่องด้วยแต่ก็มีการพูดคุยกันอยู่อะนะคะตอนนี้ขอรอสรุปนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
ท่าทีจากทางช่องทางผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างคะพี่นัท
ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะก็ยังติดต่อกันว่าจะยังไงต่อนะคะแต่ว่าด้วยทุกอย่างอะมันก็ต้องหาข้อสรุปมันก็ต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีเรื่องของแบบการพูดคุยหรือว่าการจะต้องแบบ เนาะต้องนั่งประชุมกันหลายๆรอบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีการปรับด้วย
แล้วกับคิว ของพระเอกล่ะคะพระเอกนางเอกอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเขยิบไปอีกแล้วมันจะยังจะได้
ค่ะ
มันส่งผลกระทบ
ตัวเดิมอยู่ไหมหรือว่ามันจะต้อง
คือจริงๆน่าจะคุยน่าจะภายในเดือนเนี้ยแหละค่ะจริงๆก็ไม่อยากใช่ก็คือตั้งเป้าไว้ว่าไม่อยากจะให้นานไปกว่านี้เพราะว่ามันก็จะเกิดคำถามแบบเนี้ยเข้ามาใช่ไหมคะก็ค่อนข้างจะเข้าใจทุกๆฝ่ายอะเขาก็อยากจะแบบว่ารู้คำตอบเนาะทั้งนักข่าวด้วยนะคะแล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่กำลังรออยู่เราก็พยายามจะดำเนินการให้ได้แบบสรุปข้อสรุปให้เร็วที่สุดแล้วกันค่ะ
อืม
พี่นัทแอบ fail นิดนึงไหมคะพอมันเริ่มมีกระแสแบบนี้ว่าเดี๋ยวอีก2 ตอนอาจจะไม่ได้ทำต่อ
อืม
ค่ะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ fail ค่ะไม่ fail ทุกอย่างมันทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีเหตุผลมีเงื่อนไขของมันแล้วเราทำความเข้าใจแล้วนัทเองอะเป็นคนที่แบบเราคนทำงานอะจริงๆเราอยากทำทุกอย่างให้มันดีแล้วก็ทุกอย่างมันก็อยากจะให้เป็นไปตามที่วางไว้แต่อะไรถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลง
เออ
whatever ก็ตามเนี่ยนัทว่ามันแปลว่ามันมีเหตุของมันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจแล้วเราก็ทำงานของเราต่อเพราะจริงๆเราก็ยังมีหน้าที่งานของเราที่ต้องทำแล้วเราก็มี
อืม อืม อืม
plan อะไรที่จะต้องทำอีกเยอะเหมือนกันหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันนี้นี่เราไม่ได้เครียดแล้วใช่ไหมครับพี่นัท
มีโอกาสว่าจะเปลี่ยนทีม
ไม่เครียดไม่เครียดค่ะก็ทุกอย่างนะนัทว่า การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยนัทตั้งแต่แรกแล้วล่ะทุกอย่างมันต้องอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันก็มีข้อดีของมันใช่ไหมคะทุกอย่างเราก็อยู่ที่แบบเราก็ต้องเตรียมตัวของเราต่อให้ดีค่ะ
พี่นัทอย่างล่าสุดมีข่าวเหมือนกันว่าทางช่อง3ขอคิวแอนดิวคืนไปแล้วเพราะเขาจะต้องมีละครอันอื่นต้องไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยพอจะทราบไหมคะ
คืนไปแล้ว
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะอาจจะยังไม่สรุปแบบฟันธงแต่ว่าก็ค่อนข้างเข้าใจเพราะว่าคิวของนักแสดงเนี่ยก็เป็นคิวที่แบบทุกอย่างมัน plan ไว้หมดแล้วค่ะอาจจะมีการแบบปรับโยกเร็วขึ้นช้าบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อย่างที่นัทบอกเดี๋ยวนัทขอสรุปกับทางช่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวว่ากัน อย่างอันนี้คือความตั้งใจเนาะความตั้งใจว่าอยากจะให้สรุปให้เร็วที่สุดเพื่อเดี๋ยวจะต้องแจ้งให้ทุกคนทราบอยู่แล้วค่ะ
กับพี่อั้มเครียดไหมคะ
ไม่เครียดค่ะ คือแค่แบบว่าเราอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะก็ต้องทำการบ้านนิดหนึ่งเนาะว่าเริ่มจากอะไรมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็เราก็มี plan ของเราอยู่เหมือนกันว่าเออเราก็ทำงานเนาะทุกคนก็ต้องมีเป้าหมายกันอยู่แล้วอะค่ะตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราก็ทำณปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดก่อนค่ะ
อืม ยังตั้งมั่นเดินหน้ากับการเป็นผู้จัดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
<chuckles>
<chuckles>
คือจริงๆอะได้หมดเลยนะคือนัทอะเป็นคนที่แบบว่าทุกอย่างอะคือเราทำมาหลายอาชีพแล้วเนาะเราก็เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็วันหนึ่งมาเป็นผู้จัดแต่ในอนาคตเราก็อาจจะทำผู้จัดต่อหรืออาจจะแบบไปเพิ่มอย่างอื่นมีหน้าที่อย่างอื่นแบบเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหรือทำธุรกิจอื่นๆเพราะตอนนี้ก็ดูธุรกิจอื่นๆไว้ด้วยมันก็เหมือนกับแบบมันสนุกดีอะนัทอยู่วงการมาก็แบบหลายหลายปีแล้วอะมันก็ค่อนข้าง วงการนี้มันทำได้หลากหลายอะนัทมองว่ามันไม่ใช่ว่าแบบทำอันนี้แล้วจะต้องแบบไปตลอดแต่ก็ มีความชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีกับงานที่เราทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันนัทรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเริ่มแบบเออเหมือนเป็นเด็กใหม่แล้วพอเริ่มเป็นผู้จัดมันเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
เรียนรู้
มันเรียนรู้ใหม่มันเป็นงานใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าทุกอย่างพอมันมีแบบสะดุดบ้างแบบดีบ้างมันเป็นประสบการณ์แล้วก็เหมือนกับว่าทำอะไรแล้วเราอยากให้แบบเรารู้สึกมันมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะนะคะแล้วก็ยังมีอะไรที่แบบพอตอนนี้มันแบบมีอะไรเยอะๆเข้ามามันก็ทำให้เราอยากทำอะไรอีกเพิ่มขึ้นเหมือนกันจากที่เราทำอยู่
อืม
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 โอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่
ทำไมทำร้ายกันอย่างนั้นล่ะ
<laughs>